รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาอูหลงพร้อมดื่ม ทีพลัส โดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด เสิร์ฟความสุขรับซัมเมอร์เมืองไทย ชวนพรีเซนเตอร์หนุ่มตี๋เจเจ กฤษณภูมิพิบูลสงคราม ร่วมเปิดคาเฟ่ฮิวใจในสไตล์ cozy พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ทีพลัสชาบาเล่อูหลง กลิ่นบราวน์ชูการ์อีกขั้นของการจับคู่กันของกลิ่นบราวน์ชูการ์กับข้าวบาเล่คั่วจากญี่ปุ่น และกลิ่นอโรมาจากชาอูหลงที่ผสานรสชาติกันอย่างลงตัว ชาอูหลงพร้อมดื่มรูปแบบใหม่ที่จะประทับใจผู้บริโภค ภายในงาน refresh ความสดชื่นแบบจัดเต็มกับกิจกรรมพิเศษจากเจเจ ที่มอบให้แฟนคลับอีกด้วย
Consumers that we target is people who like flavor tea. So recently there's an increase in people who are drinking more tea, but who like a bit sweeter taste. So we would like to target those consumers, flavor tea target consumers.
ทีพลัสชาบาเล่อูหลงกลิ่น brown sugar นี้ครับเพราะว่าผมได้ลองแล้วผมชอบมากๆ แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองมากๆครับสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยคือกลิ่นที่หอมของข้าวบาเล่ครับและความหวานของ brown sugar ซึ่งรับรองว่าหวานแล้วก็หอมแน่นอน